มันได้พูดดีผมเด่นครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องภูมิจะมารีวิวปืนฉีดฟอง Bubble wow นะคะนี่ อันนี้นะคะเราก็ซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะครั้งที่แล้วนะเราไปซื้อขวดน้ำกันนะ แต่ว่าเราก็ได้ซื้อของเล่นมาด้วยนะ และนี่นะคะก็คือปืนฉีดฟองที่น้องภูมิซื้อมาวันนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นน้ำยามาให้สองขวดนะคะนี่ อ่าส่วนวิธีเล่นก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็เล่นไม่ยากนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ถ่านด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆกับเฟืองเนาะที่สามารถแบบฉีดฟองได้เลย มาเดี๋ยวแม่แกะให้ครับ นี่แม่แกะออกมาจากกล่องให้น้องภูมิแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นเออน้ำยาฟองสองขวดนะคะ แล้วก็จะเป็นปืนฉีดน้ำแบบใสนี่ นี่เห็นไหมว่ามันยิงได้เลยเฮ้ยมีไฟด้วยอ่ะเห็นไหม <laughs> อ่ะลองยิงดีน้องภูมิลองยิงก่อน ยิงแบบไม่มีฟองอ่ะ ยิงเป็นเปล่า เอ้ยยิงได้ด้วย หันหน้าข้างให้แม่ดูหน่อย นี่มีไฟด้วยโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ นะเดี๋ยวแม่ใส่น้ำยาให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นปืนแบบนี้นี่โอ้สีแบบสวยน่ารักมากอะ ลองยิงซิน้องภูมิยิงเป็นหรือเปล่า เอ๊ะไม่เห็นมีอ่ะ ไม่มีฟองออกแล้วมั้ง นี่แม่ทำให้ดู นี่เห็นไหม นี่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 ฟองออกแล้ว ฟองออกแล้ว โอ้ออกเยอะเลยนี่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  โอ้ฟองเยอะมากเลยมันหกอ่ะไหนน้องภูมิลองยิงซิยิงได้เปล่า นี่โอ้ฟองออกแล้วฟองออกแล้วฟองออกแล้ว ไหนนี่นี่อันนี้นะคะก็คือฟองที่น้องภูมิยิงออกมา ร่วงบนพื้นหญ้าหมดเลยอ่ะอ่ะยิงอีกดิ ยิงแรงๆนี่ยิงแรงๆเลย ยิงไปใกล้ นี่ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูอีกทีนึงดีกว่า
โอ้ โหไก่จะดี
หุย โอ้ฟองใหญ่เลยอ่ะมา นี่ อ่ะน้องภูมิเล่นฟองเลยภูมิเล่นฟองเลย <laughs> ตอนนี้นะคะน้องภูมิกำลังเล่นฟองอยู่นะ นี่เต็มน้องภูมิไปหมดเลยหุยภูมิ ฟองติดอยู่ตรงปืนเนี่ยเป็นฟองใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย อ่ะลองยิงดิอ่ะแม่น้องภูมิยิง อ่ะยิงเลยอย่าเทนะถือดีๆเทนั่งตั้ง โอ้ นี่ไงมีไฟแล้วก็มีฟองออกด้วย นี่อันนี้น้องภูมิชอบไหมชอบไหมอันเนี้ยชอบเนา นี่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 ติดเต็มเลยอ่ะเป็นฟองใหญ่เลยอ่ะเฮ้ย <laughs> เอายิงสูงสูงยิงสูง อ่า โอ้ยออกมาเต็มเลยนี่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 ฟองออกมาเต็มเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่น้องภูมิเล่นต่อดีกว่า โอเคปิดคลิปให้หน่อยครับ
จะพูดอะไรไหมบ้า
บายครับ
โอ้ เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากเลย